สวัสดีครับผม chap honda นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาชม City e:hev นะครับหรือว่าตัวเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองนะครับก็เหมือนเป็นตัวท็อปสุดของ City เลยนะราคาอยู่ที่ 839,000 บาทนะครับบางท่านอาจจะมองว่าราคาค่อนข้างสูงเนาะแต่ว่าถ้าเกิดวันนี้ชมคลิปนี้แล้วนะครับได้เห็นเทคโนโลยีความปลอดภัยต่างๆของรุ่นนี้นะครับรับรองได้ว่าคุ้มค่าเหมาะสมกับราคาแน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยจะมีอะไรที่โดดเด่นไปกว่าตัวเครื่องยนต์เทอร์โบบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ดีไซน์ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผมก็จะบอกว่าการตกแต่งดีไซน์ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในของรุ่น e:hev เนี่ยจะคล้ายๆกับในรุ่น RS นะครับก็คือจัดการตกแต่งให้ทุกอย่างครบถ้วนเลยนะครับสำหรับด้านหน้านะก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำแบบนี้มีสัญลักษณ์โลโก้ RS ให้นะครับแล้วก็จุดเด่นของในรุ่น e:hev นะครับก็คือมีตัวโลโก้ H Mark ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับบ่งบอกความเป็นระบบไฟฟ้าหรือว่าตัวไฮบริดนั่นเองส่วนของระบบไฟก็จะเป็น LED ทั้งคันเลยนะครับไฟหน้าดีไซน์ LED สวยงามหรูหราแบบนี้เลยแล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกด้านล่างครับ สำหรับด้านข้างนะครับตัวกระจกข้างก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยนะครับและที่สำคัญเลยในรุ่น e:hev นี้นะครับมีให้ Honda Lane Watch มาให้ด้วยนะครับหรือว่าตัวกล้องส่องภาพมุมอับสายตาด้านซ้ายมือนะครับซึ่งตัวกล้องเนี่ยก็จะอยู่บริเวณด้านล่างของกระจกมองข้างด้านซ้ายตัวนี้นะครับก็จะทำให้การขับขี่ของเรานะครับมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองเวลาจะเลี้ยวเบี่ยงเลนออกทางด้านซ้ายมือนะครับส่วนตัวล้อเนี่ยก็จะเป็นขอบ 16 นิ้วนะครับลาย 5 ก้านคู่สีทูโทนแบบนี้นะครับเป็นลายเดียวกับในรุ่น RS นั่นเองตัวเสาอากาศเนี่ยก็จะเป็นแบบครีบฉลามสีดำเงานะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์แบบแนบสีดำแบบนี้นะครับติดตั้งมาให้กับตัวรถจากโรงงานเลยไฟท้ายเป็น LED นะครับสว่างคมชัดสวยงามมากเวลาตอนกลางคืนด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์ e:hev RS ให้ด้วยนะครับบ่งบอกความเป็นระบบไฮบริดแล้วก็ตัวโลโก้ H Mark ที่เป็นสีน้ำเงินครับนอกจากนั้นนะครับในรุ่นนี้ก็ยังมีกล้องส่องภาพด้านหลังให้ด้วยนะครับซึ่งตัวกล้องเนี่ยก็จะซ่อนอยู่บริเวณใต้โลโก้ H Mark นะครับเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยก็จะทำการฉายมุมมองด้านหลังเนี่ยแสดงไปที่จอเครื่องเสียงในรถเลยนะครับก็จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาที่เราถอยจอดสำหรับห้องสัมภาระด้านหลังนะครับก็พื้นที่กว้างเท่ากับตัวของเครื่องยนต์เทอร์โบเลยนะครับบางคนอาจจะกลัวเนาะว่าพอเป็นรถไฮบริดปุ๊บจะมีตัวแบตเตอรี่เนี่ยมาวางเกะกะอยู่ด้านหลังหรือเปล่านะครับตอนนี้ Honda ก็ได้ทำดีไซน์ใหม่นะครับมีการเก็บซ่อนตัวแบตเตอรี่เนี่ยเพื่อไม่ให้มารบกวนพื้นที่เก็บของในห้องสัมภาระด้านหลังครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับในรุ่น e:hev เนี่ยเครื่องยนต์ก็จะเป็นไฮบริด 1,500 cc นะครับมีอัตราเร่งที่ดีกว่าในตัวเทอร์โบนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยคือประหยัดน้ำมันมากๆนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันที่สุดของ Honda ณวินาทีนี้แล้วนะครับสามารถประหยัดได้สูงสุดถึง 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับตัวเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยระบบต่างๆนะครับจะรับประกันให้ 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับส่วนตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยรับประกันให้ 10 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับก็เรียกได้ว่าสามารถใช้รถรุ่นนี้เนี่ยในระยะยาวได้สบายหายห่วงเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องมีเสียค่าเปลี่ยนแบตลูกใหม่หรือเปล่านะครับเพราะ Honda เนี่ยก็ได้ทำการคุ้มครองในส่วนนี้ไว้ให้กับผู้ขับขี่ทุกท่านเรียบร้อยแล้วครับ
มาดูภายในกันบ้างนะครับเดี๋ยวดูว่ามีการดีไซน์แล้วก็ออปชันอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นที่ตัวกุญแจก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีปุ่มล็อกรถปลดล็อกเปิดฝากระโปรงหลังแล้วก็สามารถที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์หรือว่าตัวระบบปรับอากาศเนี่ยระยะไกลจากกุญแจได้เลยนะครับก็ช่วยเรื่องความสะดวกสบายนะเวลารถจอดในที่กลางแดดร้อนๆเนี่ยก็สามารถสตาร์ทให้รถเย็นก่อนที่เราจะเข้ามาในห้องโดยสารได้นะครับ ด้วยความที่เป็นเครื่องไฮบริดหรือว่าตัวไฟฟ้าเนี่ยเวลาสตาร์ทเครื่องก็คือจะเงียบมากเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดู ดีไซน์มาตรวัดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับด้านขวาก็จะเป็นเรื่องของความเร็วเนาะแล้วก็ด้านซ้ายเอาไว้ดูเมนูตั้งค่าต่างๆนะครับเดี๋ยวขออธิบายเกี่ยวกับการทำงานของระบบไฮบริดก่อนละกันนะครับถ้าในช่วงที่สตาร์ทเครื่องหรือออกตัวความเร็วต่ำเนี่ยคือเป็นไฟฟ้าล้วนเลยนะแล้วก็ช่วงที่เราเหยียบคันเร่งเร่งแซงอะไรพวกนี้ก็จะเป็นของไฮบริดนะคือทำงานร่วมกันระหว่างตัวเครื่องยนต์แล้วก็ไฟฟ้าแล้วก็ถ้าเกิดเหยียบความเร็วสูงคงที่จะเป็นเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับอันนี้ระบบก็จะทำการปรับเปลี่ยนตัวการทำงานนี้ให้อัตโนมัติเลยนะครับซึ่งตรงมาตรวัดตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะดูการจ่ายไฟการทำงานต่างๆของตัวระบบมอเตอร์ไฟฟ้าได้ด้วยครับสำหรับในรุ่น e:hev นะครับก็เป็นรุ่นเดียวของ City เลยที่มีระบบ Honda Sensing หรือว่าเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะของ Honda นะครับซึ่งแผงในการควบคุมเนี่ยก็จะอยู่บริเวณขวามือของพวงมาลัยนะครับมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับเมื่อเจอสิ่งกีดขวางด้านหน้ามีระบบ Adaptive Cruise Control นะครับสามารถล็อกความเร็วคงที่แบบอัตโนมัติแล้วก็ความเร็วปรับเปลี่ยนไปตามคันด้านหน้าด้วยนะครับนอกจากนั้นยังสามารถเลือกระยะห่างระหว่างคันเรากับคันด้านหน้าได้ด้วยมีระบบรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับแล้วก็ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ แล้วก็มีตัว Paddle Shift ให้ด้วยนะครับเป็นการปรับเปลี่ยนเกียร์แบบแมนนวลเนาะสามารถเร่งรอบหรือเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ได้นะครับส่วนตัวระบบไฟก็มีระบบออโต้ให้ด้วยนะครับตัวเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับถ้าเกิดเราตั้งเป็นออโต้แบบนี้ขับไปพอเริ่มมืดเขาก็จะทำการเปิดไฟหน้าให้เราอัตโนมัติพอเช้ามาก็จะดับให้อัตโนมัติเหมือนกันนะครับส่วนปลายก้านก็จะมีปุ่มสำหรับดู Honda Lane Watch นะครับหรือว่าตัวกล้องส่องภาพมุมอับสายตาด้านซ้ายมือนั่นเองหรือว่าปกติเวลาเราตีไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยภาพจะขึ้นอัตโนมัติที่จอให้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองกดให้ดูนะครับกดไปภาพก็จะแสดงที่จอแบบนี้นะครับมีเส้นเตือนให้ด้วยนะครับเป็นการบอกระยะห่างระหว่างคันด้านหลังกับคันด้านเรานะว่าเข้ามาใกล้แค่ไหนแล้วนะครับด้านซ้ายพวงมาลัยนะครับก็สามารถกดเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับกดรับวางสายโทรศัพท์กรณีเชื่อมบลูทูธได้แล้วก็สามารถกดดูเมนูตรงมาตรวัดได้นะครับจะมีปุ่มรูปบ้านอยู่ตรงนี้นะครับกดไปแล้วก็จะเป็นการเปลี่ยนเมนูตรงมาตรวัดด้านซ้ายนะครับว่าเราต้องการที่จะเข้าไปดูเมนูในส่วนไหนนะครับก็เลือกได้เข้าไปดูได้นะครับจะอยู่ที่บริเวณด้านซ้ายตรงมาตรวัดตัวนี้ จอเครื่องเสียงจะเป็น touch screen ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยแสดงที่จอเนี้ยแหละ ด้านล่างก็จะมีเมนูเนาะเป็นวิทยุนะครับ USB เชื่อมบลูทูธได้ หรือว่า Apple CarPlay ก็ได้นะครับ แค่เสียบสายชาร์จเข้าไปในช่อง USB ส่วนด้านขวาก็จะเป็นเมนูให้เรากดได้เหมือนกัน กดเพิ่มเสียงลดเสียงปิดเสียงได้ ระบบปรับอากาศก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ มีปุ่ม Max Cool ให้ด้วยกดไปก็จะเย็นสุดเลยทั้งแรงลมแล้วก็อุณหภูมินะ กรณีที่แบบจอดรถกลางแดดร้อนๆนะขึ้นมาแล้วก็กดตัวนี้ ถ้าเกิดกดอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นการกลับมาค่าเดิมที่เราตั้งไว้ มี auto แรงลมให้ด้วยนะครับ เวลากดไปมันจะขึ้น auto แบบนี้นะ ถ้าเกิดเราปรับอุณหภูมิเย็นก็คือแรงลมมันจะปรับเพิ่มขึ้นให้อัตโนมัติเลย เพราะว่าเราต้องการความเย็น แต่ถ้าเราเพิ่มอุณหภูมินะครับ แรงลมก็จะลดลงไปให้เหมือนกัน แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราไปปรับแรงลมเองตัว auto ก็จะยกเลิกไปเลยนะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะปรับแบบไหน มีได้ฝ้ากระจกหน้าได้ฝ้ากระจกหลังให้นะครับ ด้านข้างก็เลือกลมเนาะว่าจะให้ออกด้านบนหรือด้านล่างตามลูกศรที่ชี้นะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นน้ำยาแอร์แล้วก็เปิดปิดแอร์ตัวนี้ ช่อง USB มีให้ 2 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ช่อง Power Outlet 1 ช่องนะ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ คอนโซลตรงกลางก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ 2 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะสำหรับการดีไซน์ภายในห้องโดยสารก็จะมีด้ายเย็บสีแดงรอบๆคันเลยนะครับ เพื่อให้ในห้องโดยสารเนี่ยดูมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น มีปุ่ม Econ Mode ด้วยเป็นใบไม้สีเขียวแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดู กดไปมันจะแสดงสถานะที่มาตรวัดด้วยนะครับ ขึ้นรูปใบไม้สีเขียวแบบนี้คือใช้งานอยู่ ก็จะช่วยประหยัดน้ำมันนะ แต่ว่าอัตราเร่งของตัวรถแล้วก็แอร์จะเบาลงด้วย แล้วแต่เราว่าจะเลือกโหมดไหนนะครับ สามารถเปิดปิดระหว่างการขับขี่ได้ มาอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ที่มีในรุ่น e:hev นะครับ ก็คือตัวเบรกมือไฟฟ้า ถ้าขึ้นไฟแบบนี้คือใช้อยู่นะครับ ถ้าจะยกเลิกก็ปิดไปแบบนี้นะครับ ให้ไฟหายไป ทีนี้เวลาใช้ก็คือให้เรางัดขึ้นได้เลยนะ ให้ขึ้นไฟแบบนี้ แต่ถ้าจะยกเลิกก็คือต้องเหยียบเบรกค้างไว้แล้วกดปุ่มลงนะ ถ้ากดอย่างเดียวมันจะไม่หายเนี่ย ต้องเหยียบเบรกแล้วกดลงนะครับ ให้ไฟหายไป ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น auto brake hold นะครับ เป็นระบบช่วยเบรกระหว่างการขับขี่ เวลาใช้ก็คือถ้าเกิดสมมุติเราเหยียบเบรกจนรถจอดนิ่งอยู่กับที่แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะปล่อยเบรกได้เลย รถก็จะช่วยเบรกให้อยู่กับที่เหมือนเดิม ใช้กับทางลาดชันก็ได้นะ รถไม่ไหล ก็เป็นอีกหนึ่งออปชันที่ช่วยเรื่องความสะดวกสบายให้เราได้นะครับ มีพนักเท้าแขนแล้วก็เปิดออกมาได้นะครับ ข้างในเป็นช่องเก็บของเพิ่มเติม บริเวณแผงประตูด้านข้างนะครับ ก็จะมีปุ่มพับกระจกกับกางนะ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับมุมมองนะครับ มีเซ็นทรัลล็อก ปุ่มล็อกกระจก แล้วก็สำหรับเปิดกระจก 4 บาน อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับอยู่ที่ด้านหลังนะครับนั่นก็คือระบบปรับอากาศหรือว่าแอร์แถวหลังนั่นเองนะครับอันนี้ก็มีมาให้สำหรับในรุ่น e:hev เท่านั้นนะครับในซีรีส์ของ City นะครับแล้วก็ยังมีช่อง Power Outlet อีก 2 ช่องด้วยด้านหลังสำหรับตัวเบาะนะครับด้านหลังเนี่ยก็คือสามารถดึงพนักเท้าแขนออกมาได้นะครับแล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้อีก 2 ตำแหน่งด้วย
โอเคครับก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Honda City e:hev ในวันนี้นะครับสรุปออปชันหลักๆ แล้วกันที่มีมากกว่าในตัวเทอร์โบนะครับอย่างแรกเลยก็แน่นอนเป็นส่วนของตัวเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับที่มีอัตราเร่งที่ดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับส่วนตัวออปชันเนาะก็มี Honda Sensing นะครับมี Honda Lane Watch มีเบรกมือไฟฟ้าระบบ Auto Brake Hold แล้วก็แอร์ตอนหลังนะครับก็เรียกได้ว่าออปชันเนี่ยจัดเต็มให้สุดๆเลยนะครับสำหรับตัวท็อปสุดของ Honda City นะครับก็ถือว่ามีความคุ้มค่าเนาะนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีในส่วนของแพ็กเกจฟรีค่าแรงเช็คระยะ 5 ปีไม่ก็ 100,000 โลด้วยนะครับแล้วก็ระบบไฮบริดนะครับรับประกันให้ 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับส่วนตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยรับประกัน 10 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าใช้รถไปจะต้องมีเสียค่าเปลี่ยนแบตลูกใหม่อะไรแบบนั้นเนาะส่วนตัวรถโดยรวมเนี่ยก็รับประกันให้ 5 ปีไม่ก็ 140,000 โลหรือว่าตัวแพ็กเกจ Honda Ultimate Care นั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับก็ inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นะครับเป็นทางแฟนเพจแล้วก็ Line Official @chaphonda ส่วนใครอยากดูรีวิวเพิ่มเติมนะครับย้อนดูกันได้เลยที่ Channel YouTube chap honda นะครับก็ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกัน วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ